อ่าถ้าน้อมนึกนะว่าเรา ถวายแก้วเสียงเป็นพุทธบูชาไป แล้วใจ มีความสามารถที่จะระลึกถึงพระพุทธเจ้าโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะ พระหฤทัยของพระองค์นะครับจิตของพระองค์ ที่มีความไม่กระสับกระส่ายแล้ว มีความไม่ดิ้นรนแล้ว มีความไม่เอาอะไรแล้ว ใจของเราก็จะได้ความผุดผ่อง ได้ส่วน ได้เศษ ของความไม่ดิ้นรนแบบจิตของพระพุทธเจ้ามาประดิษฐานในจิตของตนเองด้วย คราวนี้เรามาทำสมาธิด้วยกัน ผมจะ ให้ทำสมาธิในแบบที่ไม่ได้เอาความนิ่งมากนะสำหรับคืนนี้นะ ทำกันแบบที่เราเคยทำทำกันมาใช้มือไกด์ เพื่อที่จะให้ลมหายใจปรากฏชัด เอาแค่ วิตกะวิจาระแบบไม่ไม่ต้องเต็มรูปแบบก็ได้ ไม่ต้องเกิดปิติไม่ต้องเกิดสุขมากก็ได้ แต่อย่างน้อย นะได้ ส่วนความรู้สึกว่าลมหายใจเนี่ยเป็นเครื่องประกอบจิต เราจะใช้เวลากันแค่ห้านาที นะ เอาทำท่าแรกก็พอหรือใครอยากจะถนัดทำท่าสองนะก็ตามสะดวกนะครับนะสำหรับท่านที่ อาจจะยัง ไม่คุ้นหรือว่าเพิ่งมาเป็นครั้งแรกเดี๋ยวดูตามลำดับไปนะวันนี้ผมจะให้ทำแค่ท่าแรกแค่ห้านาทีนะเพื่อที่จะ เอาเศษของความฟุ้งซ่านที่อาจจะตกค้างอยู่เนี่ยมาใช้ ในการเจริญวิปัสสนาต่อนะ เริ่มต้นขึ้นมาเนี่ยเราก็ ลืมไม่ได้นะครับ ขอตั้งหลังตรงนะ การมีคอตั้งหลังตรง แล้วก็สำรวจว่าฝ่าเท้าของเรายังเกร็งอยู่ไหมถ้าไม่เกร็งมันก็จะเบาขึ้นมาที่ช่วงล่าง ถ้าสำรวจไล่ขึ้นมาฝ่ามือถ้าไม่เกร็งอีกนะมันก็จะสบายขึ้นมาครึ่งตัวฝ่ามือฝ่าเท้าเนี่ยมันเป็นจุดบอกเลยว่าทั้งตัวของคุณจะมีความเกร็งหรือว่าผ่อนคลายถ้าหากฝ่ามือฝ่าเท้านะมีความผ่อนคลายอยู่ในท่านั่งคอตั้งหลังตรงนะจะตรงแบบเก้าสิบองศาหรือจะตรงแบบเอนหลังก็ตามนะครับ ตรงนี้มันจะเกิดความสบายเนื้อตัวขึ้นมาและที่สำคัญที่สุดจะ เหนี่ยวนำให้เกิดสติรู้เข้ามาในท่านั่งปัจจุบัน ในความเป็นกาย อิริยาบถนั่งปัจจุบัน มันเป็นอย่างไรเราจะรู้ชัดตามนั้น พอแน่ใจว่า เรานิ่งอยู่กับฝ่ามือที่วางราบกับหน้าตักและฝ่าเท้านะที่มันผ่อนคลายได้ ต่อมา ก็ ถ้าจะหายใจเข้านะเพื่อให้เกิดวิตกะเรายกมือเนี่ยช้อนเหมือนกับช้อนลมขึ้นมา มีส่วนผลักดันลมเข้าสู่ปอดนะ แล้วเสร็จแล้วพอจะหายใจออกเราก็วาดมือ วางลงมาบนหน้าตักพอวางมือลงมาบนหน้าตักเนี่ยให้ชัวร์นะว่าวางมืออยู่นิ่งๆด้วยความรู้สึกสบายด้วยความรู้สึกผ่อนคลาย นะไม่จำเป็นต้องรีบร้อนหายใจเข้า นะ เสร็จแล้วพอจะหายใจเข้าครั้งต่อมาเราก็ อาศัยมืออีกข้างหนึ่ง นะที่เมื่อครู่นี้ไม่ได้ใช้เนี่ยเอามาใช้แทนที่เพื่อที่จะได้ไม่ต้องเมื่อยมือ นะ อันนี้ก็เป็นหลักการใช้มือไกด์เพื่อที่จะได้มีสติรู้อยู่กับลมหายใจนะในแบบที่มันจะเกิดเป็นวิตกะ ได้ง่ายๆคุณจะเห็นว่าถ้าเรากำหนดใจไว้นะว่าเออจะให้มือเนี่ยมีส่วนช่วยในการผลักลมเข้า นะมันก็จะเหมือนกับว่าพอมือเคลื่อนที่เนี่ยคุณจะรู้สึกถึงลมหายใจได้ชัดขึ้น นะเพราะว่า สติของเราเนี่ยได้มือซึ่งจับต้องได้เป็นรูปธรรมเนี่ยมามีส่วนช่วย บางคนเนี่ย จับลมหายใจไม่ได้เลยรู้สึกว่ามันยากเหลือเกินก็เพราะว่าลมหายใจมันไม่มีตัวตนหรือบางคนหายใจอ่อน นี้ถ้าเราอาศัยมือมานะมันก็ได้เกิดความรู้สึกว่าเออมันก็ตามได้นะ มันก็มีจุดหมาย มีเป้า ให้ เป็นเครื่องช่วยนะครับคราวนี้ห้านาทีนะ เราจะทำกันแค่ท่าแรกท่าเดียวแล้วเราจะมายกขึ้นเป็นวิปัสสนาเลย ห้านาทีถัดจากนี้นะครับ เราเริ่มเลยนะ พอถึงตรงนี้นะ คุณจะเริ่มมีความรู้สึกขึ้นมา อย่างน้อยที่สุด ก็คือลมหายใจเนี่ยมันปรากฏ อยู่เป็นปกติ คือปกติของคนเราเนี่ย ลมหายใจจะไม่ปรากฏ ปรากฏแต่ความอยาก อยากโน่นอยากนี่ แต่พอลมหายใจ มันเข้ามันออกโดยมีสติรู้อยู่เห็นอยู่ห้านาที อย่างน้อยที่สุดเนี่ยลมหายใจก็ปรากฏมามีส่วนมามีบทบาท ทางจิตใจของคุณเนี่ยมากกว่าความอยากอื่นๆ ที่เคยเป็นมา นี้ถ้าสังเกต ความรู้สึกภายในเนี่ยนะ แค่เราระลึกเข้ามาเท้ายัง ผ่อนคลายสบายอยู่ไหม ฝ่ามือ ยังผ่อนคลายสบายอยู่ไหม ในท่าคอตั้งหลังตรงนี้ คุณจะรู้สึกว่ากายเนี่ยปรากฏชัดขึ้น ถึงแม้ว่าจะยังมีความฟุ้งซ่านอยู่ก็ตามนะ แต่อย่างน้อยเนี่ยท่านั่ง มันจะปรากฏเป็นรูปเป็นร่างเป็นรูปพรรณสันฐานขึ้นมาเห็นไหมมันมีหัวมีตัว มีระยางแขนมีระยางขา แล้วความคิดที่ปรากฏ อยู่ในหัวเนี่ย มันจะได้มันจะไม่มีความเข้มข้นเท่าตอนที่อยากโน่นอยากนี่ มันจะเบาบางลง นี่ขอให้ลืมตาขึ้นดูนะผม ทำ ภาพประกอบมาตรงนี้เพื่อให้เกิดความเข้าใจง่ายขึ้นนะว่าเดี๋ยวต่อไปเราจะพิจารณา กายใจและความคิดยังไงนะครับเดิมเนี่ย เรามี ความเป็นตัวเป็นตน ความรู้สึกว่าเราเป็นมนุษย์ มีเนื้อหนังมีความเคลื่อนไหวได้ แล้วก็มีอะไรที่มันฟุ้งๆยุ่งๆอยู่ในหัวบางทีเนี่ยนะมันหนาแน่นขึ้นมา บางทีมันก็เบาบางลงไป เป็นกลุ่มความคิดที่เอาแน่เอานอนไม่ได้ เรารู้สึกว่าเป็นความคิดของเราแน่ๆเราเป็นผู้คิดแน่ๆ นะ ถึงแม้ว่า เราจะ มีความไม่อยากคิดมันก็คิด นี้ถ้าเราศึกษาเกี่ยวกับเรื่องของสมอง เราก็จะพบว่าเออจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นการ ที่ เซลล์ประสาทเนี่ยมันสื่อสารกัน ด้วยไฟฟ้าในสมองพูดง่ายๆนะความคิดเนี่ยมันเป็นไฟฟ้าในสมอง ที่มันแล่นอยู่ ถ้ามันแล่นอยู่แบบไม่มีระเบียบก็เป็นความฟุ้งซ่านแต่ถ้าหากว่าแล่นอย่างมี รูปแบบ นะที่ ชัดเจน มีความ มีความช้านะมีความชัด เราก็จะรู้สึกเหมือนกับจิตของเราสงบ นี้พอ เราทำสมาธิ จนถึงจุดที่ร่างกายนี่มันเหมือนหุ่น มันจะเหมือนหุ่นจริงๆนะอย่างที่พระพุทธเจ้าท่านให้แยกแยะว่ากายนี้ประกอบขึ้นด้วยธาตุ ดินน้ำไฟลมเนี่ย เราจะรู้สึกขึ้นมาได้อีกแบบหนึ่ง มันไม่ใช่มันไม่ได้มีความรู้สึกเหมือนเป็นมนุษย์เนี่ย ลองนึกว่าเราเป็นหุ่นสักตัวหนึ่งนะที่ถูกโปรแกรมมาให้เข้าใจว่า มันมีตัวมีตน อาศัยอะไรอาศัยไฟฟ้า นะที่ มันหล่อเลี้ยง ไอ้ชิปภายในอยู่เนี่ยนะเหมือนมีวงจรภายใน อยู่ในส่วนหัวนะซึ่งไฟฟ้านี่มันหล่อเลี้ยงไอ้โปรแกรมความรู้สึกว่าเป็นตัวเป็นตนนั้นไว้ ทั้งที่จริงๆแล้วเนี่ยกระแสไฟฟ้ามาแต่ละระลอกเนี่ยไม่ซ้ำ ไม่ได้มีไอ้ไฟฟ้าเดิมที่ มันเป็นตัวเป็นตนเดิมอยู่ นี่พอเรามารู้โดยความเป็น อย่างนี้นะว่า ในหัวของเราอาลองหลับตานะ ในขณะที่เรามีสมาธิอยู่เนี่ยตอนนี้มีแค่สมาธิอ่อนๆเนี่ย แล้วคุณมาฟังผมพูด มันต้องมีความฟุ้งซ่านมันต้องมีอะไรยุ่งๆขึ้นมาในหัวแน่นอน พอเราหลับตาลงไปใหม่หลับตาอย่างรู้สึกถึงลมหายใจหลับตาอย่างรู้สึกถึงท่านั่งคอตั้งหลังตรง มันจะมีความฟุ้งในหัว ที่มันปรากฏขึ้นมาซึ่งถ้าหากว่าเรามองนะมองอย่างเป็นวิทยาศาสตร์ ว่ามันคือไฟฟ้าในสมอง มันไม่ได้มีไอ้ความคิดก้อนใดก้อนหนึ่ง เป็นตัวเป็นตนเกาะกลุ่มอยู่ คุณจะรู้สึกขึ้นมาว่า นะจิตกำลังมองเห็น ภาวะที่ มันผ่านมาแล้วผ่านไปไม่ใช่ตัวตนจริงๆ นี่เป็นการ เอาความจริงทางวิทยาศาสตร์มายืนยันเลยนะ ไฟฟ้าในสมองเนี่ยมันก็เกิดจากไอ้ความต่างศักย์ของไอออน ความเข้มข้นของไอออนที่มันมีความแตกต่างกันและที่มันเกิด ไอ้การ มีพลังงานไฟฟ้าอะไรขึ้นมาได้ก็เพราะว่าอาหารที่เรากินเข้าไปเกิดการเผาผลาญเกิดกระบวนการทางชีวเคมีกลายเป็นพลังขึ้นมา ไอ้ความเป็นพลังตรงนี้เนี่ยนะเราคิดง่ายๆว่า มันอยู่ในรูปของไฟฟ้า ไฟฟ้าในหัว ถึงคุณไม่เต็มใจจะคิดมันก็คิดเพราะว่ามีไฟฟ้าในหัวแล่นอยู่ เหมือนอย่างตอนที่กำลังรู้สึกอยู่เนี่ย ไม่แตกต่างจากหุ่นยนต์ตัวหนึ่งนะที่มันถูกหลอกมาตลอด มันถูกโปรแกรมให้รู้สึกว่า มันมีตัวมีตน แล้วก็หล่อเลี้ยงความรู้สึกว่ามีตัวมีตนนี้อยู่ได้ด้วยไฟฟ้า เป็นห่วงๆเป็นขณะขณะ ด้วยจิตที่เป็นสมาธิ และสามารถเห็นความจริงว่า ภาวะความคิด ที่มันลอยเข้ามาจรเข้ามาในหัวแล้วผ่านออกไปจากหัว ไม่ได้มีตัวมีตนของใคร ตั้งอยู่ในความคิด ไม่ได้มีความคิดของใคร ที่มันก่อตัวก่อตนขึ้นมาถาวรได้ คุณจะทิ้งความคิด ไปเป็นขณะขณะโดยไม่มีความอาลัยอาวรณ์ ไม่รู้สึกว่าภาวะทางความคิดที่ผ่านเข้ามาแล้วผ่านออกไปเนี่ย มันน่าหวงแหนอะไรเลย ถ้าคุณจะต้องตายในวินาทีนี้ในนาทีนี้ แล้วมีความคิดเสียดายชีวิตเกิดขึ้นมา จิตจะมีความรู้เท่าทันว่า ระลอกความคิดเสียดายชีวิตนั้นจริงๆแล้วเป็นแค่ภาวะหนึ่ง ที่มันเกิดขึ้นสดๆร้อนๆแล้วก็จะต้องหายไป ต่อหน้าต่อตาณบัดนี้แหละไม่ได้มีใครติดตามความคิดนั้น หายไปกับความคิดนั้นเลย นี่เองท่านจึงบอกว่าจริงๆแล้ว มันไม่มีใครเกิดมาตั้งแต่ต้น มันมีแค่ภาวะปรุงแต่งทางกาย ทางใจ แล้วก็มีความคิดเนี่ย มาเชื่อมมาประสาน ให้เกิดอุปาทาน ว่ามีกายมีใจของเราเกิดมา ทั้งๆที่กายของเราใจของเราเนี่ยเสื่อมไปสิ้นไปอยู่ตลอดเวลา ตลอดวันตลอดคืน มาตั้งแต่เกิด ต่อเมื่อ เราละความเห็นผิด มีจิตเป็นสมาธิ เห็นกลุ่มก้อนความคิดเป็นภาวะอื่น เป็นภาวะแปลกปลอม เป็นภาวะที่ไม่เที่ยง ไม่ใช่ตัวใคร นั่นเองความหลงเข้าใจผิด ความหลงยึดมั่นสำคัญมั่นหมายว่ากายนี้ใจนี้เป็นตัวเป็นตนน่าหวงแหนไม่อยากให้มันตาย จึงหายไปด้วย เหลือแต่ภาวะ ที่มันปรากฏอยู่ตามที่ มันเป็นอยู่จริงๆกายเหมือนหุ่นให้นั่งดูเฉยๆ กายนี้นั่งอยู่ ไม่มีบุคคลนั่งอยู่ แล้วใจนี้แปรปรวนไป ไม่ได้มีใครแปรปรวนตาม มีแต่สติ นะที่ตั้งมั่นเห็นอยู่ว่ากายนี้ใจนี้ มันจะเป็นยังไงของมัน ก็ให้มันเป็นไป ถามว่าตัวตนหายไปไหน มันไม่ได้หายไปไหนเพราะมันไม่ได้มีแต่แรกอยู่แล้ว มันเหมือนหุ่นยนต์ที่ถูกหลอกให้คิดว่ามี เมื่อหุ่นยนต์ตัวนั้นมันสามารถเห็นได้ว่า ที่เป็นความคิด ที่เป็นภาวะ รู้สึกยึดติดถือมั่นเนี่ย มันเป็นแค่ไฟฟ้าในสมองที่มาหลอกเป็นขณะขณะ อันนี้ก็จะ เป็นอีกทิศทางหนึ่งนะถ้าหากว่า เราสามารถจะ ตั้งจิตให้เป็นสมาธิได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งสมาธิที่เกิดจากอานาปานสติที่ถูกทางนะฮะ มันจะมีความสว่างนำเข้ามาที่ภายใน พอมีความสงบ จิตกับกายเหมือนต่างคนต่างอยู่ได้ เราก็จะเห็นกายเหมือนกับหุ่นยนต์นี่เป็นการเปรียบเปรยแต่ว่ามันก็เป็นภาวะ แบบนั้นจริงๆนะร่างกายเนี่ยมันโง่ๆอยู่ทื่อๆอยู่ไม่ได้มีความคิดความอ่านอะไร จิตเป็นนายกายเป็นบ่าวก็เพราะอย่างนี้กายเนี่ยมันไม่ต่างจากหุ่นไล่กาถ้าไม่มีจิตครองอยู่มันก็ทำอะไรไม่ได้เคลื่อนไหวอะไรไม่ได้ นะแล้วถ้า เรามองว่าความคิดเป็นแค่กระแสไฟฟ้าที่ไหลผ่านเข้ามาในหัว นะ ถ้าเป็นหุ่นยนต์จริงๆมันก็เป็นไฟฟ้าที่มาจากแบตเตอรี่ แต่ถ้าเป็นมนุษย์ มันก็เป็นไฟฟ้าที่มาจากไอออนนะ ที่มันเกิดขึ้นเป็นระลอกระลอกเนี่ย มันเกิดแล้วหายไปจริงๆไม่ซ้ำตัวเดิมจริงๆ พอเราเห็นนะด้วยความเข้าใจแบบนี้ด้วยสมาธิแบบนี้ มันก็เลิกเข้าใจผิด ทีละครั้งทีละหนทุกครั้งที่เราระลึกได้ถึงความจริงข้อนี้นะแล้วก็วิธีดูแบบนี้มันจะเหมือนกับที่พระพุทธเจ้าตรัสเปรียบ ว่าคล้ายกับนายขมังธนูที่สามารถยิงเข้าเป้าได้ไม่พลาด แต่ละครั้งที่เข้าเป้ามันก็ทำลาย ไอ้เป้านั้นนะเป้าดินเนี่ยที่เราปั้นขึ้นมาเนี่ย เป้าเล็กมันก็ถูกทำลายไป เป้าใหญ่ มันก็ถูกทำลายไปด้วยยิ่งเราแม่นขึ้นเท่าไหร่นะจะตั้งอยู่ไกลแค่ไหนคือระยะใกล้ไกลของเป้าเนี่ยก็เปรียบเหมือนกับ สภาวะที่มันหยาบกับละเอียดนั่นเองอย่างถ้าเป็นเป้าใกล้ๆเนี่ยก็เช่นลมหายใจหรือว่ากายหยาบๆ แต่ถ้าเป็นเป้าที่ไกลออกไปนิดนึงก็เหมือนกับความสุข หรือความทุกข์ความอึดอัดที่มันเกิดขึ้น นะหรือไกลไปกว่านั้นอีกนิดนึงก็เหมือนกับความสำคัญมั่นหมายที่เรียกว่าสัญญาขันธ์นะเรา นึกอะไรได้ขึ้นมาจำได้ขึ้นมานะเป็นตัวเป็นฐานของความคิดเนี่ยนะจำได้หมายรู้อะไรขึ้นมาเราก็เห็นเป็นเป้าแล้วก็เล็งจิตเข้าไปนะรู้ว่าเป้านั้นคือสัญญาขันธ์เนี่ยมันกำลังแสดงความเสื่อมไม่ต่างจากพยับแดด นะหรือมีความคิด อยากโน่นอยากนี่มีความคิดในทางชั่วมีความคิดในทางดีก็เห็นว่าเป็นความปรุงแต่งทางจิตนะเป็นสังขารขันธ์ นะมันก็เป็นเป้าที่ไกลออกไปและเป้าที่ไกลที่สุดเนี่ยจริงๆแล้วมันก็คือสิ่งที่อยู่ติดตัวเรา ใกล้ชิดที่สุดนั่นก็คือจิตของเรานี่เอง จิตที่รับรู้ นะหรือที่เรียกว่าวิญญาณขันธ์เนี่ย ถ้าหากว่าเรามองเห็นนะว่าจิตนี้ มันเกิดขึ้นเป็นขณะขณะเพื่อรู้อะไรอย่างหนึ่ง อย่างเช่นรู้ความคิด ว่าความคิดเกิดขึ้นแล้วหายไป จิตที่รู้ความคิดที่เกิดขึ้นแล้วหายไปนั้น มันก็หายตามความคิดไปด้วยพอความคิดดับไปเนี่ยไอ้จิตที่รู้ความคิดก็หายไปแล้วกลายเป็นจิตที่มารู้อยู่กับตัวเองหรือมารู้อยู่กับลมหายใจ นะจิตมันเกิดดับเป็นขณะขณะ มันรู้อะไรนะเรียกว่าเป็นจิตดวงหนึ่ง พอจิตดวงนั้นนะที่รู้อย่างนั้น มันหายไปก็ถือว่า จิตนั้นดับไปแล้ว กลายไปเป็นจิตดวงใหม่ เนี่ยไอ้นี่เป้าสุดท้ายคือวิญญาณขันธ์เนี่ย เป็นเป้าใหญ่มาก ถ้าเรา สามารถที่จะเล็งได้ถูกมีสติรู้ได้ถูกต้องว่าวิญญาณขันธ์ไม่เที่ยง จิตรู้อะไรแล้วเดี๋ยวมันก็หายไปตามสิ่งที่รู้ เนี่ยตัวนี้มันจะทำลายความยึดติดถือมั่นได้ถึงรากถึงโคนนะ เพราะ ไอ้ตัวที่เรายึดมั่นถือมั่นที่สุดเนี่ยก็คือยึดว่าเรามีจิตจิตเป็นเรา หรือว่าจิตนะเป็น ตัวเป็นตนที่แท้จริงเป็นอัตตาที่แท้จริง พอเราทำลายอุปาทาน ความยึดติดถือมั่นสำคัญผิดว่าจิตเป็นเราเสียได้ มันก็ไม่มีใครอยู่จริงๆเหมือนแก้วทะลุ นะจากเดิมที่แก้วสามารถขังน้ำคืออุปาทานไว้ได้พอก้นแก้วทะลุไปเนี่ยมันก็ไม่มีอะไรมีแต่ความว่างเปล่าไม่มีแก้วไม่มีน้ำ ไม่มีอุปาทานนั่นเอง สมาธิที่เกิดขึ้นเห็นความจริงในกายใจแบบนี้นะ เรียกว่าสมาธิแบบรู้แบบตื่น แล้วถ้าเห็นได้ชัดเจนเห็นได้เป็นปกติจิตก็จะรวมลงเป็นฌานอีกแบบหนึ่งเป็นฌานที่ล้างกิเลสว่ามีตัวตน ตรงนี้แหละ นะสูตรสำเร็จ การทำสมาธิแบบพุทธแบบที่พระพุทธเจ้าท่านประทานแนวทางไว้ อ่า อ่าลืมตาขึ้นได้นะครับ อันนี้ก็เป็น อีกทิศทางหนึ่งนะคือพอเราอุปมาอุปไมย ในขณะอยู่ อยู่ในสมาธิ แล้วเราเห็นกายใจ โดยความเป็นของอื่นของแปลกปลอมได้ ไม่ว่าจะเป็นท่านั่งนี้จะเป็นลมหายใจนี้หรือว่าจะเป็นความคิดที่ผุดขึ้นเป็นระลอกระลอกเนี่ย นะ ก็จะ เป็นสมาธิในอีกแบบหนึ่งซึ่งแตกต่างจากอานาปานสติธรรมดาที่รู้แค่ลมหายใจที่รู้แค่ความสุขความทุกข์ นะที่เกิดขึ้นในแต่ละลมหายใจแต่เรารู้ไปถึงกระทั่งว่าภาวะที่มากับแต่ละลมหายใจ มันแสดงความไม่เที่ยงแสดงความไม่ใช่ตัวตนอยู่